โอ้ยเอานี่เอานี่เอานี่
ป้าดแห่งแพรคักมิแต่ลูกแอ้
เอ้า มาแย่งบะเนี่ย
ลูกแอ้หน่อย
เอาให้ตัวนี้นะพ่อมันได้แต่เปียก
ใครเจ้าใครเจ้า
ลูกก็อยากนำ
ใครไม่พี่รู้ไหมใครเจ้า เอ้า อ่ะยิ้ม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 ตัวไหนไม่ยิ้มมาให้
จ้าจ้า
เอ้ายิ้ม
เอามันสิขูดมือพอเด้
พ่อพ่อมันสิสูน
เอายิ้ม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 ตัวใดยิ้ม
ยิ้ม ยิ้ม
ยิ้มก่อน
ว่าเอา
เอา เอา เอายิ้ม ยิ้ม เอา
เอ้ย
<laughs>
โอ้แซ่บบ่แซ่บบ่
เอ้ยคักเนี่ยออกแพรแม่แพรลูกคักให้มารอบนี้แห้งหลายหน่อยหน่อยแน่แน่
เดี๋ยว ว่าหวานไงนี่ผู้ใดสิดวงดี
เดี๋ยวตาพ่องฝันอยู่ หลายคักหลายแน่พี่น้องเอ
ใครสิดวงดีใครสิดวง้ดี
ย เบิ่งดูกินหดหัวลูก
เอ้า
เปียกเบิด
นี่เปียกปั๊บเอ้า
เอาแม่ไผสิเอา
ใครเอายิ้ม
เอา
เอายิ้มจะจะ
นี่เอาตัวนี้พ่อเอาให้ตัวนี้ละ
ยิ้ม
เอ้ย
<laughs> เออไปแล้วหน่วยแซ่บๆอ่ะ
นี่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 เอา
ไข่เจียวในนี่ก็หวานเด้อนี่
ว้ายกัดกันมาเนี่ยตีกันตี
ยากัน
เอา
กัน
จักเด็กน้อยผู้ใหญ่เลยเด้อ
พ่อตัวนี้สิเอาเนี่ย
นี่เด้อตัวนี้สิเอายืนตลอดอยู่นี่
เอ้าเลือดมือ
โอ้ย
อ้าวบ่ได้ซ้ำ
มันมักในแต่งไข่ไหม
ระวังฝานมือเจ้าของนั่นล่ะฝานเปล่า
โอ้ ย
แล้วเบิ่งตัวนั้นเคียลูกขึ้นเทิง
มันเอาเสียงไว้ มันเอาเสียงไว้ในแก้ม
คือแต่หักแต่ขี้ขี้เทิงแหม
อุ้ยตัวนี้มันป่วยตัวเนี่ย
ตัวหักแต่ขี้
ไปไหน
จอยเบิ่งมันถ่าจ้า
เทิงเทิงพอ
จับใจสิกิน
ก่อน ยิ้มก่อน
มันเป็นหยังกับพ่อ
พ่อเอามาเบิ่งมันถ่า
มันนั่น เออตัวนั้นมานั่งจับ
แม่เบิ่งตัวนี้มันถ่าน้ำพ่อ
เอ้า
ไม่ตัวนี้คือใหญ่แท้
เว้ยเอ้ยใครจะเอาใครจะเอา
ป้า ตัวเป็นไง
เอาย่านมาแล้ว
เอ้า
หมามาอีกแล้ว
นี่มา
โอ้ย
โอ้ ย